สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกมทายอุปกรณ์ช่างกัน ใครผิดโดนแป้งครับ
เลเซอร์เช็คมุมมาพี่
เอาผิดจะโดนตีสิครับ
เลเซอร์ดิ่งฉากครับพี่ อ่ะ
ระดับผม
เฮ้ยไม่รู้ยังไม่เคยเห็น
เลเซอร์วัดระดับครับ
ใช่เหรอเฮ้ยดิ่งฉากมันจะเป็น
ถูกแล้ว
มา
อะไรวะ
สามเหลี่ยมปาดปูน
รอดรอดรอดช่วยกันต่อดีกว่าพี่
เกียงครับพี่
เกียงโด
เกียงแซงครับพี่
บอกเกียงฉาบอะไรโตเกียว
ไม่ติดตัว
เอ้เกียงสามเหลี่ยม อ่ะ
ผิด
มัน
มันเรียกเกียงอะไรสักอย่างอะพี่ มันตบเลยดีกว่า
อ้าวพี่เขียนอะไรสักอย่างไม่มี
ไม่มีครับ
เขียนโป๊ะ
ตัวล็อกกระเบื้องครับ ล็อกกระเบื้องครับ
ไม่ใช่สาม
ไม่มีชื่อเรียกเลยอ่ะ
กระเบื้องกระเบื้องเรียกไม่ถูกชื่ออ่ะ
ตัวทีไงพี่
ไม่ใช่ตัวทีว่า
ตัวล็อกกระเบื้อง
เรื่องกระเบื้องถูกแล้วเกี่ยวอะไรกับกระเบื้อง
ปรับระดับกระเบื้อง เกือบแล้วเกือบแล้ว
คืออะไร
ดิ่งครับพี่
ใครทำอะไร
เช็คดิ่งแนวดิ่งแนวดิ่ง
มา
ไอ้อะไร
ฉากฉากฉาก
อะไรมันคืออะไรคะ
ฉากวัดมุมไงวัดมุมฉาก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 ไม่ใช่ฉากพี่ฉอฉอก็ฉากพี่ฉากใช่พี่ฉากไม่ใช่ฉากเลยจะให้โดนให้ได้เลย
จบแล้วเหรอ
โอ้ยไม่เจ็บหัวเลย
วันนี้ไม่มีอะไรทำครับ มาทำเล่นๆ ฝากกดไลค์ กดถูกใจเพจพิมชมพูด้วยครับ